อากาศเมืองไทยเนี่ยยังไงก็ร้อนเนาะ แล้วบางทีผมผมผมยาวสลวยของเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นปัญหา เซ็ตทรงไม่อยู่ไม่เป็นทรง เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีเลย วันนี้เราจะเปลี่ยนผมยาวๆยุ่งเหยิงแบบนี้ให้เป็น เปียง ผมดังโงะสุดจูบุน่ารักแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะจ๊ะก็มียางหนึ่งเส้น กุ๊งกิ๊งชอบใช้เส้นใหญ่ๆนะคะ ดังโงะปลอม <laughs> อีอีและหวีนั่นเองจ้า เราก็หวีผมก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้พันกัน แล้วเราก็ใช้ยางของเราเนี่ยค่ะ รวบผมเลย รวบผมทั้งหมดนะคะ ให้ให้ตึงเลย แล้วก็กุ้งกิ้งจะชอบมัดสูงๆนะคะ ให้มาอยู่บนกลางศีรษะเลย ก็แล้วแต่ความสูงที่เราจะชอบนะคะ ตอนกุ้งกิ้งซื้อดังโงะมานะคะ เขาบอกวิธีการโดยให้เอาดังโงะใส่ แล้วก็ ให้แยกผม แล้วก็เอาผมพันๆรอบดังโงะพันแล้วก็ติดกิ๊บเอานะคะ ซึ่งต้องใช้กิ๊บหลายตัว ซึ่งกิ้งว่ามันไม่โอเคอ่ะ มันแบบไม่เป็นดังโงะโดนัทสวยๆ แถมต้องใช้กิ๊บหลายตัวยุ่งยากนะคะ กุ้งกิ้งก็เลยมีวิธีของกุ้งกิ้งเองค่ะ ก็ใส่ดังโงะเข้าไปนะคะ แยกผมของเราให้รอบดังโงะแบบนี้เลย โดยก็จะเป็นน้ำพุน้ำพุแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงดังโงะขึ้นไปจนเกือบสุดปลายผมเลยค่ะ แล้วพอเราดึงขึ้นไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็พยายามยัดปลายผมของเราเนี่ย เข้าไปอยู่ใต้ดังโงะ ยัดลงไปให้หมดเลยนะคะ ในขณะที่เรายัดเนี่ยเราก็พยายามหมุนดังโงะแล้วก็ยัดผมไปเรื่อยๆนะคะ หมุนหมุนหมุนยัดยัดยัดหมุนหมุนหมุนดันผมเข้าไปใต้ดังโงะนะคะ จนลงมาจนสุดเลยค่ะ ก็พอสุดแล้วนะคะก็จะได้ดังโงะแบบนี้เราก็จัดทรงให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หวี อืม ก็จะได้ดังโงะสุดจูบูแบบนี้ ไม่เกะกะ ไม่ร้อน ไม่รกรุงรังด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆคงจะชอบกันนะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้ ไปละ บ๊ายบาย